เปลี่ยนที่อยู่ใบขับขี่ได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้รักบี้นะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับกรณีว่าเรามีใบขับขี่ครับ ไม่ได้หมดอายุไม่อะไรทั้งนั้นครับ แต่ต้องการเปลี่ยนที่อยู่ครับ ของใบขับขี่ครับ เพื่อนๆจะคงทราบดีแล้วนะครับ ว่าใบขับขี่เนี่ยเป็นเอกสารทางราชการแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขใบขับขี่ชื่อที่อยู่ของเราใช่ไหมครับ แต่เราต้องการเปลี่ยนใบขับขี่เนื่องอาจจะเนื่องจากว่าเราต้องการเปลี่ยนให้ถูกต้องหรือตรงกับทะเบียนบ้านนะครับ ที่เราได้ทำการอาจจะย้ายไปหรือยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องการที่จะเปลี่ยนกับอย่างที่สองคือต้องการที่จะเวลาที่เราไปไหนมาไหนเนี่ยต้องการใช้ใบขับขี่ของเรานะครับ แทนเอกสารทางราชการในการที่จะไปยื่น ขอหรือว่าอนุมัติหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อไปทำการแนบ แต่เนื่องจากว่าใบขับขี่อันที่เราถืออยู่เนี่ยคือที่อยู่มันไม่อัปเดตนะครับ เราเลยต้องการเปลี่ยน ผมก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเราสามารถทำการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ วิธีการเปลี่ยนคืออะไร วิธีการเปลี่ยนเพื่อนๆจะต้องมีสิ่งแรกก็คือใบขับขี่ครับ อย่างที่สองครับที่เพื่อนๆต้องมีครับ ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ อาจจะเป็นฉบับจริงหรือเป็นฉบับที่ทำการคัดลอกสำเนา คัดลอกสำเนาคืออะไรก็ ก๊อปปี้ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรารับรองสำเนาไปสำเนาถูกต้อง แล้วก็ใส่ชื่อเราไปครับ เอาไปประกอบครับผม อย่างที่สามก็ครับ ก็อาจจะอาจจะเป็นต้องใช้ในกลุ่มที่เป็นบัตรประจำตัวประชาชน พอเราได้เอกสารทั้งสามรายการเสร็จปุ๊บ เราไปทำอะไรต่อครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่สำนักงานขนส่งนะครับ จังหวัดนั้นๆ คือจังหวัดนั้นคือที่ผมบอกว่าจังหวัดนั้นคืออะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นจังหวัดที่เราออกใบขับขี่ แต่เป็นขนส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยครับ เพื่อนๆสามารถเอาเนี่ยแหละเอกสารสามชิ้นเนี่ยไปแล้วบอกว่าผมต้องการอัปเดตที่อยู่ใบขับขี่ของผมใหม่ เพราะเนื่องจากว่าอันที่อยู่ในบัตรผมมันผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วครับผม เพียงเท่านี้ครับ เจ้าที่ก็จะดำเนินการทำอะไรครับ ก็ทำการออกใบขับขี่ใหม่ แต่เพื่อนๆต้องทราบก่อนนะครับ ว่าการที่เจ้าหน้าที่ทำการออกใบขับขี่ใหม่ เพื่อนๆจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เพราะเนื่องจากว่าใบขับขี่อันแรกครับไม่ได้หมดอายุนะครับผม เมื่อไม่หมดอายุถามว่าจริงๆแล้วคือใบขับขี่เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนใบขับขี่เอ้ยเปลี่ยนที่อยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่ตรงก็สามารถใช้งานได้ แต่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ มันจึงทำให้เกิดว่าเราก็เสมือนว่าเราเนี่ยทำการออกใบขับขี่ใหม่ แทนใบขับขี่เดิมนะครับผม แล้วกรณีจะเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น โดยเราก็ต้องทำการถ่ายรูปไปถ่ายรูปติดบัตรอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ ก็ก็เตรียมเงินไปสักประมาณสองหรือสามร้อยบาทประมาณนี้ครับสองถึงสามร้อยบาท คืออยู่ในเกณฑ์นี้นะครับสองถึงสามร้อยบาท แต่ไม่ไม่ไม่เกินนี้หรอกครับผม ก็ทำการจ่ายที่แล้วก็จะออกบัตรขึ้นมาใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ